การดูแลสุขภาพสมอง ระบบประสาท และมะเร็ง ที่ฉันจะพูดถึงในวันนี้คือฟูคอยแดน เริ่มจากการทำความเข้าใจว่าฟูคอยแดนคืออะไร ฟูคอยแดนเป็นพอลิแซคคาไรด์ที่มีซัลเฟต ซึ่งพบได้บ่อยในสาหร่ายสีน้ำตาล แต่ยังสามารถพบในสปีชีส์อื่น ๆ ของสาหร่ายทะเล หญ้าทะเลและสิ่งมีชีวิตจำพวกเดคิโนเดิร์ม องค์ประกอบของฟูคอยแดนขึ้นอยู่กับแหล่งที่มาของสปีชีส์ช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยว และวิธีการสกัด ภาพนี้แสดงชนิดที่ 1 และชนิดที่ 2 ของเครือข่ายโครงสร้างหลักทั่วไปในฟูคอยแดนจากสาหร่ายสีน้ำตาล กลุ่ม R สามารถแปรผันได้ซึ่งขึ้นอยู่กับแหล่งกำเนิดของสปีชีส์ และภาพนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าฟูคอยแดนสามารถมีโครงสร้างที่แตกต่างกันอย่างมาก และมีความซับซ้อน แต่พวกมันสามารถมีโครงสร้างหลักที่คล้ายคลึงกัน คุณสมบัติหนึ่งที่ฟูคอยแดนแสดงออกคือคุณสมบัติต้านการอักเสบ แบบจำลองการอักเสบในหนูแสดงให้เห็นว่าฟูคอยแดนจากสาหร่ายสีน้ำตาล 9 สปีชีส์สามารถยับยั้งการเคลื่อนย้ายของเม็ดเลือดขาว กลไกเบื้องหลังคุณสมบัติต้านการอักเสบของฟูคอยแดน คือการลดการก่อติดของ NF-kappa B และนี่ก็เป็นโปรตีนเชิงซ้อนที่ถอดรหัส DNA และโปรตีนเชิงซ้อนนี้จะเริ่มทำงานเมื่อมีปัจจัยภายนอกมากระตุ้น เช่นความเครียด ไซโตไคน์และอนุมูลอิสระ NF-kappa B เป็นปัจจัยสำคัญของการอักเสบ และการกระตุ้นที่ยาวนานมีความเชื่อมโยงกับโรคอักเสบต่างๆ เช่น โรคข้ออักเสบ โรคหอบหืด รวมถึงโรคมะเร็ง การศึกษาที่ฉันจะกล่าวถึง ได้รับการตีพิมพ์ในปี 2020 และมุ่งศึกษาผลประโยชน์ของสารฟูคอยแดนครอบคลุมโรคการบาดเจ็บของสมองและตับ รวมถึงภาวะเป็นพิษ ข้อสรุปที่ได้จากการศึกษานี้คือฟูคอยแดนมีความสามารถในการป้องกันที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่นักวิจัยคาดหวัง มันเป็นประโยชน์ต่อสมองและตับเมื่อเกิดโรคหรือการบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามยอมรับว่าประสิทธิภาพในการรักษาตับของฟูคอยแดนยังมีข้อจำกัด การปรับปรุงอนุพันธ์ของฟูคอยแดนอาจช่วยให้สามารถรักษาความผิดปกติทางระบบประสาทต่างๆ ได้ในอนาคต และพบว่ามีประสิทธิภาพสูงในการทดลองกับสัตว์ โดยเฉพาะในกรณีการบาดเจ็บทางสมอง และการเสื่อมของเซลล์ประสาท โรคหรือการบาดเจ็บทางสมอง แผนภาพนี้แสดงวิธีที่ร่างกายตอบสนองเมื่อฟูคอยแดนถูกให้ทันทีหลังจากเกิดโรคสมอง หรือการบาดเจ็บเช่น TBI TBI คือการบาดเจ็บทางสมองที่รุนแรง ซึ่งสามารถทำให้เซลล์ประสาทตาย และเกิดความเสียหาย และอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงยิ่งขึ้น ฟูคอยแดนลดการตอบสนองการอักเสบในโรคสมอง โดยยับยั้งการกระตุ้นของไมโครเกลีย สิ่งนี้ลดการเสื่อมของเซลล์ประสาท และเซลล์แอสโทรไซต์อย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากการผลิตสารก่อการตายแบบโปรอะพอพโทติกลดลง และการตอบสนองต่อสารต้านอนุมูลอิสระของเซลล์ดีขึ้น ฟูคอยแดนยังป้องกันการเกาะติดของเม็ดเลือดขาวที่สมอง โดยการบล็อกโปรตีน P-selectin P-selectin เป็นโปรตีนที่มีบทบาทในการระดมเม็ดเลือดขาวไปยังบริเวณที่มีการอักเสบ ฟูคอยแดนยังคลายการปิดกั้นเม็ดเลือดขาวจากกระแสเลือดเข้าสู่เนื้อเยื่อสมอง ซึ่งช่วยในการลดการอักเสบ ศักยภาพต้านมะเร็ง ฟูคอยแดนยังแสดงศักยภาพต้านมะเร็งในการทดลองใช้กับหนู การให้สารสกัดฟูคอยแดนลดการเติบโตของก้อนเนื้องอก และเพิ่มการผลิตเซลล์ภูมิคุ้มกัน รวมถึงเซลล์นักฆ่าตามธรรมชาติในม้าม เซลล์นักฆ่าตามธรรมชาติทำหน้าที่เป็นด่านแรกของระบบภูมิคุ้มกัน เพื่อกำจัดเซลล์ที่ติดเชื้อหรือเซลล์มะเร็ง กลไกต้านมะเร็งหลักของฟูคอยแดน คือการกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกัน และเพิ่มการผลิตไซโตไคน์ต้านมะเร็ง ไซโตไคน์เป็นโมเลกุลสัญญาณของเซลล์ที่ช่วยในการสื่อสารระหว่างเซลล์ และการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน ฟูคอยแดนยังใช้รูปแบบการตายของเซลล์ แบบที่มีการโปรแกรมไว้แล้ว โดยการกระตุ้นเอนไซม์แคสเปส8และ 9 ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องในเส้นทางการตายของเซลล์ การทดลองทางคลินิกบางส่วนได้รวมฟูคอยแดนกับยาต้านมะเร็งอื่น ๆ และพบผลลัพธ์เชิงบวก อย่างไรก็ตามจำเป็นต้องมีการทดลองทางคลินิกเพิ่มเติม ก่อนที่จะนำมาใช้เพื่อวัตถุประสงค์นี้ งานวิจัยชิ้นที่ 2 ที่ฉันจะพูดถึงได้รับการตีพิมพ์ในปี 2020 และเป็นการศึกษาทางคลินิกเกี่ยวกับการแสดงออกของไมโคร RNA หลังจากการทานฟูคอยแดน มาพูดถึงไมโคร RNA สักเล็กน้อย มันคือโมเลกุล RNA ที่ไม่มีการถอดรหัสเป็นโปรตีนขนาดเล็ก ทำหน้าที่เป็นตัวควบคุมหลักของกระบวนการทางชีวภาพหลายอย่าง พวกมันทำหน้าที่ในการปิดกั้น RNA และควบคุมการแสดงออกของยีนหลังกระบวนการถอดรหัส ไมโคร RNA เกี่ยวข้องกับการทำงานปกติของเซลล์ยูคาริโอต ดังนั้นความผิดปกติของพวกมันจึงเป็นสัญญาณทั่วไปของโรคมะเร็งการอักเสบ และปัญหาสุขภาพอื่น ๆ การศึกษานำร่องแบบสุ่มและปกปิด ซึ่งดำเนินการกับอาสาสมัครสุขภาพดี ที่รับประทานฟูคอยแดน 1 กรัม หรือยาหลอก 1 กรัม หลังจากนั้นจึงทำการวิเคราะห์ระดับของไมโคร RNA ที่แยกออกมา ข้อสรุป การวิเคราะห์เส้นทางโดยใช้เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูลได้คาดการไว้ถึง 29 เส้นทาง และล้วนเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับฟูคอยแดน ฟูคอยแดนสามารถเปลี่ยนแปลงไมโคร RNA ที่ทำหน้าที่ควบคุมในคนที่มีสุขภาพดี และยืนยันผลการศึกษาก่อนหน้านี้ว่าฟูคอยแดนมีผลดีต่อร่างกาย คือช่วยลดการอักเสบ เสริมระบบภูมิคุ้มกัน และการทำงานของสมอง นอกจากนี้ยังมีหลักฐานแสดงถึงฤทธิ์ต้านมะเร็งของฟูคอยแดนอีกด้วย เพื่อแสดงให้เห็นว่าฟูคอยแดนมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการทำงานหลายอย่างในร่างกาย ตัวอย่างเช่นในกระบวนการส่งสัญญาณ BDNF และกระบวนการควบคุมวงจรการนอนหลับ BDNF หรือที่รู้จักในชื่ออื่นว่าปัจจัยการเจริญเติบโตของเส้นประสาทที่ได้รับจากสมอง มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโต และการอยู่รอดของเซลล์ประสาท การควบคุมสารสื่อประสาท และความสามารถในการปรับตัวของเซลล์ประสาท โดย BDNF ทำงานในบริเวณของสมองที่สำคัญต่อการเรียนรู้และความจำ
Umi. First Fucoidan gel supplement in the world.
umi อาหารเสริมฟูคอยแดนแบบเจลเจ้าแรกของโลก เทคโนโลยีเพิ่มการดูดซึมที่ดีกว่า 5 เท่า umi มีจำหน่ายมา 20 กว่าปี ใน 20 กว่าประเทศทั่วโลก สอบถามเพิ่มเติมกับตัวแทนบริษัท Gel Plus